อันเนี้ยคือต้นที่หนูบอกว่ามันกำลังเป็นสาว
ครับผม
ดูยังไง ชั้นใบของเขาอะค่ะ เนี่ยชั้นใบโดยรอบอะเราก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ประมาณเจ็ดชั้นใบ
อืม เจ็ดชั้นใบ
อันเนี้ยคือเขากำลังเป็นสาว
ครับ
ถ้ามากกว่านี้ มันก็คือต้นที่มันจะใหญ่แล้วเต็มฟอร์มแล้วจะเป็นเริ่มจะเป็นต้นที่แก่แล้ว
อ๋อ ครับ
พอต้นที่แก่มันก็เหมือนคนที่เราอายุมากขึ้นอ่ะจะมีลูกยากหรือว่ามีได้น้อย
ครับ ครับ ครับ
คนเป็นสาวจะมีลูกได้เยอะเหมือนต้นไม้ก็เหมือนกันอะค่ะ
อ๋อครับผม
เวลาทำให้มันเกิดผลผลิตอะหรือว่าเกิดเป็นหน่อออกมา ไม้แหลม แทงเข้าไปกลางยอดของมัน
อันนี้คือวิธี
ทำให้เกิด
เราแกล้งเขาใช่ไหม
แก้ให้เขาตาย
เอาเหรอ
เขาจะคิดว่าฉันตายฉันต้องออกลูกเยอะๆฉันต้องออกลูกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโดยปกติแล้วนี่คือเขา เขา เขาเรียกว่าอะไรเขาออกเองได้ไหม
ออกเองได้ไหม บางชนิด
บางชนิด
บางสายพันธุ์ออกเองได้ แต่บางชนิดออกเองไม่ได้
อืม ครับ
ต้องแกล้งให้เขาตาย
แล้วถ้าเกิดว่าเขาออกเองโดยธรรมชาติเนี่ย เขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่พี่
แล้วแต่สายพันธุ์
ครับ
บางสายพันธุ์ออกแค่หน่อเดียว
ครับ
ต้นเดียว
ครับ
สามปีออกทีหนึ่ง
ครับ
ปีหนึ่งออกทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วแต่แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ครับ แล้วนี้เราจะทำเขาเนี่ยครับ
ถ้าเราแกล้งให้เขาตายอ่ะ สามเดือนออกหนึ่ง สองสามสี่ห้ามาเรื่อยๆ
ทีนี้ในการแทงเนี่ย ในการออกเนี่ย เราแทงหนึ่งครั้งเขาออกกี่ เขาออกกี่ กี่หน่อ
ถ้าเป็นต้นนี้เกือบยี่สิบ
ครับ ฮะ
ต้นนี้เกือบยี่สิบหน่อ
เกือบยี่สิบ
ถ้าเป็นต้นสีแดงนี้
ครับ
จะประมาณสิบหน่อสิบห้าหน่อ
เอาเหรอ
แต่เนี้ยยี่สิบ
ยี่สิบหน่อ
ยี่สิบหน่อ
อ๋อ
หนึ่งต้นออกยี่สิบซื้อมาต้นละร้อย
ครับ
ถ้าเราขายหน่อหนึ่งสี่สิบบาท
ครับ
สามหน่อ
ป๊าด
เราก็ได้แล้ว
กำไรล้วนๆ
ใช่
โอ้โห
นั่นนั่นก็คือกำไรทั้งหมด อย่างเงี้ย
นี่ พี่นุ้ยบอกทุกอย่างเลยนะครับพี่น้อง บอกกลเม็ดเคล็ดลับเลย
<laughs>
อ้าว วันนี้พี่นุ้ยจะทำในการแทง
ใช่ ค่ะเหมือนแกล้งเขาให้ตายเนาะ
แทง ครับผม
ก็คือเราเอาไม้แหลม
ครับ
เอาด้านที่เป็นทู่ๆจิ้มลงไปกลางยอดค่ะ
ครับ
กลางยอดมัน พออยู่ตรงกลางแล้วหมุนนิดนึง
ครับ
หมุนให้รู้สึกว่า ปึ๊บปึ๊บ แค่นี้แหละ
เอ้าเหรอ เข้าไปลึกไหมพี่
จึ๊กเดียวให้เนื้อเยื่อมันหลุด
เอาเหรอฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย
ครับ
สามวัน
ครับ
แล้วพอสามวันปุ๊บเรามาเขี่ยดูค่ะ มาเขี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เขี่ยแบบอย่างเงี้ยมันจะมีเนื้อเยื่อหลุดออกมา
ครับ
นั่นคือเขาตายแล้ว พอเขาตายแล้วรอสามเดือน
ครับ
มันก็จะออกมาเป็น หน่อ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 อันเนี้ยยี่สิบหน่อ
เหตุ ครับ เหตุผลที่เราแทงตรงปลายเขาเนี่ย เพื่ออะไรพี่ เพราะให้เขาทำ
แทงกลางยอดเพื่อให้เขาตาย
อ๋อ
เพื่อให้เขาตายเหมือนคนแทงตรงหัวใจก็ตาย
ครับ
อันนี้หัวใจของมันคืออยู่ตรงกลาง
แต่วัตถุประสงค์ของเราก็คืออยากให้เขา
ออกหน่อให้เรา
ออกหน่ออ๋อ
ออกหน่อให้เราเพื่อที่เราจะมีผลผลิตเยอะๆมีผลผลิตเพื่อจะขายออกไปได้เยอะๆอย่างต้นนี้นุ้ยอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ต้นนี้นุ้ยซื้อเข้ามาแค่
ครับ
ร้อยต้น
หนึ่งร้อยต้น
หนึ่งร้อยต้นตอนนี้ขายไปจะหมื่นต้นแล้วค่ะ
ป๊า ด
<laughs> หนึ่งร้อยต้นซื้อมาแค่ร้อยต้น
ครับ
แล้วก็แทงไปเรื่อยๆร้อยต้นมันก็ออกพัน
ครับ
พันก็ออกหมื่น อ่า
อืมอ่าสมมุติตอนนี้แทงแล้ว
ค่ะ
ผ่านมากี่วันนะพี่นุ้ย
อันนี้แทงไปสามวัน
สามวัน
มาเอาเนื้อเยื่อออก
ครับ
เอาเนื้อเยื่อออกปุ๊บรอสามเดือน
รอสามเดือน
ตัดได้เลย
ตัดได้เลยตัดตรงไหนพี่
มันจะมีหน่อออกมาอย่าง
มีตัวอย่างไหมพี่
อ่านี่
นี่พี่น้องมาดูกัน
สามเดือนมันจะมีหน่อออกมาแบบนี้
นะครับในหน่อเขาจะออกตรงไหนเอานี่เหรอ
นี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยคือหน่อ เห็นไหมคะ หน่อมัน
อันนี้ก็คือต้นนี้ก็คือโดนโดนแทงตรงกลางเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ เนี่ยคือหน่อ
ทุกสายพันธุ์ทำเหมือนกันหมดเลย
ถูกต้องค่ะ เนี่ยคือหน่อมัน
อ๋อ
หน่อมัน
ทีนี้เราจะแยกแยกยังไงพี่นุ้ย
หน่อมัน เราจะตัดหน่อยังไงใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องคนนี้เป็นคนสาธิต
โอเค
อ่ะ เอากรรไกรมาตัด
มาครับ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะอธิบายให้ฟังนะครับ ทุกชนิดทำเหมือนกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ที่นี่เขาจะมีมีหลายสายพันธุ์นะพี่น้องเดี๋ยวบายุจะถามพี่นุ้ยด้วยว่าถ้าเกิดว่าสินค้าที่เป็น signature เนี่ย
เอา เอาอันที่เอาอันที่ได้ไหม
เป็นต้นไหน
เอาต้นที่มัน อย่างเงี้ย มีไหม หรือว่าตัดไปแล้ว เอาอันนั้นมา อ่ะ ถือมาเลย ถือมาทางนี้
ครับ ความรู้พวกนี้ก็คือมาจาก
ค่อย ไป
อาจารย์สอน
อาจารย์สอน คือเวลาเรา
อ๋อ
เวลาเราสนใจอะไร เราไม่รู้วิธีทำ เราก็ต้องไปหาคนอื่นที่เขาเก่งอยู่แล้วมาเข้ามาลูก
ครับ ครับ ไป
อ่า นี่วิธีการตัดหน่อนะคะ
ครับผม
อย่างที่หนูบอก อันนี้คือต้นแม่มันที่เราแทงไป
ครับ ครับ
หลังจากนั้นสามเดือน มันจะออกเป็นอย่างนี้
อืมนี่นี่พี่น้องแยกกัน
เห็นไหม แยกกัน เห็นไหมคะ
แยกกันเห็นได้ชัดเลยครับ
แล้วถามว่า อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัดเมื่อไหร่
ครับ
เราจับตรงเนี้ย
จับตรงไหนพี่
ตรงนี้
อ๋อนี่นะ
เมื่อไหร่ที่มันแข็ง ตัดได้
ไหนในบายุทธลองจับดูดิพี่
อ่ะ แข็งไหม
เออแข็งแข็งพี่นุ้ยแข็ง
ตัดได้
ตัดได้อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเรามุติจับว่ามันไม่แข็งไม่แน่ใจเลยว่ามันตัดได้ไม่ได้
ครับ
ดูที่ชั้นใบมัน
ดูที่ชั้นใบ
ถ้ามีใบออกมาครบเจ็ดใบแล้ว
ครับ
ตัดได้
นับยังไงพี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อ๋อ
แปด แล้วอันเนี้ย
อ๋อ
อ่ะ อ่ะตัด
ครับ
อ่ะให้น้องเขาตัดเพราะว่านี่ไม่ค่อยมีแรง อ่ะตัดให้ทางนี้ อ่ะ
นี่ตัดแบบนี้นะพี่น้องนี่
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ตัดเสร็จปุ๊บ
ตัดรากด้วยอะไร
ตัดเสร็จแล้วนี่คือตัวที่เราได้แล้ว
นี่ ใช่ แล้วก็เอาไปปลูก
เอาไปปลูกได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วต้นแม่เขาล่ะพี่
ต้นแม่เขาก็จะอยู่แบบนี้
ไม่ตาย
ไม่ตายจนกว่าเขา
เอ้าเหรอ
หน่อแบบเนี้ย จะออกให้จนกว่าแม่เขาจะตาย
ครับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ว่าแม่เขาจะตายเมื่อไหร่ ถ้าเราไม่อยากให้แม่ตายเร็ว
อืม ครับ
เติมปุ๋ยลงไปค่ะ
เติมปุ๋ยลงไปอีก
เพื่อเหมือนยื้อชีวิตเขา
ครับ
เหมือนยื้อชีวิตเขา เหมือนให้ออกซิเจนเขา
ครับ
เหมือนให้อะไรเขา
ครับแล้วต้นแม่เขาเนี่ยสามารถให้หน่อได้อีกไหมพี่
อ่า ได้ค่ะ
ได้อีกเหรอ
ถ้า ถ้าแม่เขาไม่ถึง อ่ะ จากแม่ต้นใหญ่ๆเนี่ย เขาจะเหลือแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
นี่แม่นะ อันนี้หน่อนะ
ครับ
อันนี้หน่อนะ นี่ไม่ใช่แม่นะ
ครับ
อันนี้หน่อ อันเนี้ยแม่คืออันนี้
ครับ
แม่เขาตายเมื่อไหร่ หน่อหยุดให้
อืม
แม่เขามีประมาณสิบใบกว่าใบจะร่วงหมดอะค่ะ
ครับ
เขาให้เป็นสิบสิบหน่อ
อ๋อ
มันคือดอกเบี้ยของเรา
โอ้โหนี่
<laughs>
พี่น้อง
มันคือดอกเบี้ยของเรา
ครับผมส่วนลูกก็ไปผลิตหน่อต่อไปอีก
ไปผลิตต่อใช่ พอลูกเขาโตใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ลูกเขาโต นอหนึ่งนอสองนอสาม เราขายไปเพื่อเอาทุน
ครับ ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ คือกำไร
ครับ
เราจะแทง เราจะขาย
ครับ
แล้วแต่เรา ถ้าเราเอาไปแทงต่อแล้ว
ครับ
แล้วเรารออีกสักปีหนึ่ง จากสิบหน่อมันก็จะกลายเป็นร้อย
ครับผม
นั่นก็คือเรากำไรล้วนๆเพราะเราได้ทุนคืนมาแล้ว
อืม
ถูกไหมคะ
ส่วนตรงนี้เราก็สามารถปลูกได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ส่วนขั้นตอนการปลูกเนี่ยให้น้องเตรียมได้ไหมพี่พี่นุ้ย
อ่ะได้ เตรียมขั้นตอนการปลูกมามะพร้าวสับ
ได้เนาะ ครับผมมีอะไรบ้างนะครับพี่นุ้ยในการปลูก
มะพร้าวสับ
มะพร้าวสับ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ใช้ เอ่อ ใช้สูตร สิบสาม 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 เทอร์โมโคสค่ะ
ครับ อ๋อเป็นเคมี
เป็น มาเป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ดอืมครับผม
ใช่ ปุ๋ยเม็ด แล้วก็ใช้ อ่า ตัวยาฆ่าเชื้อรา อันเนี้ย ยา ยาฆ่าเชื้อราขึ้นอยู่แต่ละภูมิภาคเลย
ครับ
แล้วแต่ละสวนเลยว่าเขาจะเจอเชื้อราตัวไหน
ครับ
อย่างของนุ้ยเนี่ย พัทยาอากาศจะร้อน ก็จะเจอพวกแบบตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ไรเหรอ ไรแดง ตัวไรแดง
อ๋อ
ไรแดงนะคะ ที่เป็นเหมือนแมงมุมที่อยู่ข้างหลังใบอ่ะ
ครับ
อันนั้นเกิดจากความร้อน มันร้อนชื้นอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อรา
ครับ
ยาฆ่าแมลง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ศัตรูของมันก็คือตั๊กแตน
ครับ
ตั๊กแตนก็จะกินใบ
อ๋อ ครับ
ของสับปะรดสี จากที่เราจะขายได้เราขายไม่ได้เพราะใบมันแหว่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
มีด้วยเหรอพี่นุ้ย
มีค่ะ แต่ว่าอันนี้ใช้ยาฆ่าฆ่าแมลง
อ๋อ
ต้องฆ่าตั๊กแตนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าตั๊กแตนเนี้ยเป็นศัตรูพืชของสับปะรดสีเลยคือตั๊กแตนอย่างเดียว
ตั๊กแตนอย่างเดียว
ตั๊กแตนอย่างเดียว ส่วนเชื้อราเนี่ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่แล้วแต่ภูมิภาคอะค่ะว่าเขาจะเจอกับเชื้อราอะไร
โอ้ ครับ
บางเชื้อราเราก็ไม่รู้บางทีเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นจุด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 เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อยู่อยู่แล้วแต่ภาคเลยบางภาคบางคนเป็นอากาศหนาวก็อาจจะไม่ได้เจอแบบเราเอามาทางนี้
ครับ อ่าโอเคตอนนี้เราจะปลูกให้พี่น้องดูนะครับว่าการขยายพันธุ์หลังจากที่เราได้หน่อแล้วเราจะทำอย่างไรนะให้พี่นุ้ยอธิบายไปด้วยนะครับเบื้องต้น
อ่ะปลูกวิธีปลูกค่ะ ใส่มะพร้าวสับมะพร้าวสับเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำก่อนแช่น้ำเพื่อให้ทิ้งกับยางยางตัวยางของมันออกก่อน
แช่น้ำก่อนเนาะอ๋อ แช่ไว้นานไหมพี่
จนกว่าน้ำจะใส
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
อ่า
วันถึงสองวัน
ครับ
วันถึงสองแช่วันหนึ่งก็ได้ค่ะ สักสองน้ำข้ามคืนวันหนึ่งแล้วปล่อยน้ำออกถามว่าทำไมต้องแช่
อ๋อ ครับ
ในมะพร้าวสับอ่ะ มันจะมียางของมันอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่เอายางออกอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเราเอามาปลูกเลยอ่ะ ตัวยางของมันอ่ะ พอมันโดนเวลาเรารดน้ำอ่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้โดนรากตรงนี้
อื
พอโดนรากปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยากับหน่อ
ม ครับ
หน่อรัดตัว
อ๋อเหรอ
ทำให้หน่อไม่โต
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะแล้วก็วิธีการปลูกนะคะ
ครับ
หลังจากแช่มะพร้าวสับเสร็จแล้ว
โอเค แช่แล้วทำยังไงครับ
ใช้กระถางสี่นิ้วหรือห้านิ้วหรือหกนิ้วขึ้นอยู่กับขนาดหน่อ
กระถาง ครับ ครับ
ว่าขนาดหน่อใหญ่เล็กแค่ไหน ค่ะมะพร้าวสับใส่กระถาง
อืม ใส่นี้ใส่มากน้อยขนาดไหนพี่ดูที่
มันมีสองวิธีค่ะ
ครับ
มันมีสองวิธีวิธีปลูกอันที่หนึ่งแล้วแต่คนนะคะ ใส่ไปแค่นี้
ครับ
ก่อน แล้วใส่ปุ๋ย
ครับ
กับอย่างนี้ แล้วใส่มะพร้าวลงไป
อ๋อ
กับอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งสวนทำแบบนี้อ่ะทำ
ครับ
ใส่เต็มกระป๋องเลย
ใส่เต็มกระป๋อง
แล้วใส่ปุ๋ย
ครับ
แล้วเสียบหน่อตรงกลาง
เสียบเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เติมกะมะพร้าวอีกนิดนึง
เติม ใช่ค่ะ
นี่น้องกำลังเติมนะครับ บีบแน่นไหมพี่
กดลงไปให้แน่น
กดลงไปให้แน่น
ใช่ค่ะ แน่นไม่แน่น มันเกี่ยวกับมันทำให้เกิดอะไร ถ้าเราใส่มะพร้าวสับไม่แน่น กดลงไปไม่แน่น รากเกิดการขยับ ทำให้ไม่โต
อืม อ๋อเหรอฮะ
อันนี้จะเป็นการโรยในเรื่องของยาพวก สตาร์เกิลจีค่ะ เป็นยายาฆ่าแมลง
อืมเบื้องต้น
ไม่ให้พวกอ่าเบื้องต้นแค่แบบให้มันอ่าถามว่าดูยังไงว่าแน่นหรือไม่แน่น
ครับ ครับ
ถ้าเราหยิบขึ้นมาอย่างนี้ หลุดแสดงว่าไม่แน่น แต่ถ้าไม่หลุดแสดงว่าแน่น
อ๋อ ครับผม
ถ้าสมมติรากไม่หลุด รดน้ำ
ครับ
รากก็จะเกาะมะพร้าวสับดี
ครับ
ทำให้เจริญเติบโตได้ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่แน่น
อืม
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
พอเรารดน้ำไปมันก็จะอย่างเงี้ย
อ๋อ
รากมันก็ไม่เกาะสักทีพอไม่เกาะมาการเติบโตก็ทำให้ไม่ดี
ครับผม อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
ครับผม อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
แล้วเอาไปไหนต่อพี่
เอาไปวางณโรงหน่อ
ไปลงหน่อ
ใช่ค่ะ
แล้วกี่เดือนเลี้ยงเขาก็จะโตเป็นทรงพุ่มที่จะออกสามารถจำหน่ายได้
สามถึงหกเดือน
สามถึงหกเดือน ตอนนี้เขาเราเราเอาเขาไปไว้ในโรงโรงเรือนเนี่ย
ลงหน่อ
เราต้องทำอะไรเขาอยู่
ไม่ทำอะไรตั้งไว้อย่างเงี้ยเฉยๆ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ ตั้งไว้เฉยๆเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไร
ตั้งไว้เฉยๆ
ใช่ค่ะ
เขาก็ออกดอกออกผลให้เรา
ใช่ ตั้งไว้เฉยๆพอสักเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็อาจจะเติมปุ๋ยเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ฉีดยาฆ่าเชื้อรายาฆ่าแมลง
ครับ
แค่นั้นเองก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วมันก็โตมันเอง
ครับผม
ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ
นี่คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
กระบวนการแยก แทงหน่อแยกหน่อ
แยกแทงหน่อใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ตั้งรอขายแต่อย่างถามว่าบางคนเขาก็ต้องการหน่อแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็มี บางคนต้องการต้นเต็ม
อืม
ถ้าอย่างต่างชาติต่างประเทศอย่างมาเลเซียหรืออะไรเงี้ยเขาต้องการต้นสวยๆเต็มฟอร์ม
ครับ ครับผม
อ่ะถ้าเกิดอย่างคนในประเทศไทยหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบแบบเป็นหน่อไปเลี้ยงต่อ
ครับ
หรืออาจจะชอบสี่นิ้วเพื่อจะไปไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่ะขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า
อืมก็ ดูก็ไม่ยากนะพี่นุ้ยเนาะ
ไม่ยากค่ะ
เนาะ
ยากไหม
พี่ยา <laughs> เอาล่ะทีนี้เรารู้แล้วนะครับพี่น้องนี่เราไปดูโรงอะไรนะพี่
หน่อค่ะ
โรงหน่อกันว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่นุ้ยนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เราเราก็แยกเราก็เก็บไว้ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราต้องไปไปคัดเลือกมาอีกไหมพี่นุ้ยว่า
แม่พันธุ์
อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันไหนที่เขาตายไปเนี่ยเราก็ไป ไปเอามาจากโรงหน่อมาใหม่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ พอสมมติว่า
อ๋อ
แม่พันธุ์สายพันธุ์นี้
ครับ
เริ่มล่อยหล่อแล้ว เราก็ไปเอาจากโรง
ครับ
ที่เป็นไม้ ไม้ไม้ที่มันโตแล้วค่ะ
ครับ
มาทำที่กำลังสาวอยู่มาทำ
อืม ครับ
อาจจะเลือกจากไม้ที่มันทรงไม่สวย
ครับ
ไม้ที่มีตำหนิ ก่อนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อมาทำใช่ค่ะ
เอ้าเหรอ
อย่างถ้าไม้มีตำหนิเราก็จะไม่นำส่งลูกค้า เพราะว่ามันทำให้เราเสียชื่อ
เอ้าการที่เลือกมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอาลูกต้นสวยๆอย่างนี้เหรอพี่
ไม่ค่ะ
เอ้าเหรอ
ต้นสวยๆขายออกสิ ต้นไม่สวยมันขายไม่ได้เราก็มาทำแม่พันธุ์ไง
อ๋อ
<laughs>
เออพี่นุ้ยนี่คืออะไรนี่
อันนี้คือมะพร้าวสับค่ะ
มะพร้าวสับใช้ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้น้อยแล้วนะคะ
น้อยเลยเหรอพี่
ทุกทีสั่งเป็นร้อยลูกเลย
โอ้โหนี่พี่น้อง นะครับ
น้อยแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นโรง
ครับ
ที่ใช้วางหน่อหน่อที่ปลูกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
เราก็ให้มันมาโตในนี้
อืม
อ่ะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ เนี่ยหน่อ
โอ้โหพี่น้องดู
หน่อ หน่อ หน่อ
ครับ
หน่อทั้งหมดเลยค่ะ หน่อพวกนี้ก็คือพอเป็นหน่อพวกเนี้ย
ครับ
ได้ไปเอาแคทต้นใหญ่มาให้พี่นุ้ยหน่อย อันนี้ก็คือจะเป็นหน่อของแคท
ครับ
แคทเปอร์เจมัส ก็ตัดมาจากแม่พันธุ์ลงนู้น
อืม ครับผม
หน่อมาวางลงนี้
วางตรงนี้แล้วเราดูแลเขายังไงพี่นุ้ย
วางแบบนี้แหละค่ะรดน้ำ
วางเลย รดน้ำ
แค่นั้นค่ะ
รดน้ำนี่น้ำนี่เรามีส่วนผสมอะไรไหมพี่
ไม่ค่ะ น้ำ
น้ำเปล่าๆเลย
ทั่วไปเลยค่ะ รดน้ำเขา สองวันครั้งหนึ่งแล้วแต่ความแห้งของต้นไม้
ครับ
หรือจะสามวันครั้งหนึ่ง หรือคุณจะไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งกลับมารดกันมันก็ไม่ตาย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ นี่
ครับ
ต้นนี้ พอวางปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นต้นนี้ค่ะ
โอ้นี่น้องน้องหยิบมาดูดิลูก ไหนดูสิ นี่คือต้นที่เราแยกหน่อมาเสร็จแล้วเขาจะกลายเป็นแบบนี้
ใช่ กลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้า
ต้นนี้ครับ
ต้นเนี้ย ถ้าเกิดสมมติ นี่ยังไม่เต็มฟอร์ม อันนี้คือเป็นเสาอยู่
เป็นสาวอยู่
ต้นนี้คือสาวอยู่
เอาเหรอ
ยังเป็นสาว กำลัง กำลังเป็นสาว
ครับ
อ่ะ ยังไม่ ยังไม่เต็ม เต็มเยอะ แล้วแต่สายพันธุ์ด้วย
อืม ครับผม
อ่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ยพี่นุ้ย
แคทเปอร์เจมัสค่ะ
อะไรนะ
แคทเปอร์เจมัส
แคทเปอร์เจมัส
ใช่
เรียกยากเนาะ
<laughs> เรียกแคทอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็อย่าง อย่างอันนี้ก็จะไม้สีที่มันโตเต็มฟอร์มแล้วแต่ว่าถามว่าทำไม
ครับ ไปไปดูต่อพี่ของพี่นุ้ยมีอะไรบ้างแนะนำพี่น้องอันนี้อันนี้อะไรนะพี่
ถ้า ดอนน่าค่ะ
อะไรนะพี่
ดอนน่า
ดอนน่า
นีโอดอนน่าค่ะ
ดอนน่านี่จุดเด่นของเขาจะเป็นยังไงพี่
สีชมพ
สวยเนาะพี่นุ้ยโอ้โห
ู สีชมพู สวยมากค่ะ
ครับ อืม
สีชมพูต้นใหญ่มาก
ดอนน่า
เนี่ยค่ะ
เราไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเขาใช่ไหมพี่นุ้ยหรือว่าไว้แค่นี้เลย
ไว้กระถางนี้เลย
เหรอ
ใช่ค่ะ ไว้อย่างนี้เลยค่ะ
เขาเขาเป็นสาวสุดที่สวยที่สุดนี่อายุเท่าไหร่พี่นุ้ย
มันอยู่อ่าถ้าอย่างเป็นต้นนี้ที่ที่คล้ายปัจจุบันที่เอาไปอันนั้นอะสามปีก็จะสวยมาก
ครับ สามปี
ใช่
แล้วดอนน่า
อันนี้อันนี้ส่วนมากนะคะคือสวนนุ้ยไม่เคย ไม่เคยแบบว่าเต็มสุดๆไปก่อน
มีแต่ไปก่อน ไปสวยที่แปลงอื่น
ที่อื่นใช่ ไปสวยที่อื่น
อ๋ออันนี้จุดเด่นของเขาก็จะเป็นสีชมพู
หมดเลยค่ะ สีชมพูเป็นไม้ตลาดทั่วไปที่คนส่วนมากเขาชอบเอาไปจัดสวนจัดโรงแรมจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม โอ
อ่าอันนี้ทำออกมาเท่าไหร่ก็ไม่พอเหมือนกัน
้
อันนี้คือสีมันยังไม่มา
ครับอุ้ยพี่นุ้ยแต่บ่าวยุทธดูไม่เห็นมันมีใบแหว่งใบแมลงอะไรนะพี่
ก็อันที่มันเป็นแหว่งหรือมีแมลงนิดนึงอ่ะเราก็จะเอาไปทำพันธุ์แล้ว
ครับ
อย่างอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
มีแค่เนี้ยนุ้ยก็ไม่ส่งลูกค้าแล้วนะ
อ๋อนี่นะ เหรอฮะ
นุ้ยก็เอาไปทำพันธุ์
อืม
มันก็เอาไปทำพันธุ์
ครับ
เพราะถ้าเกิดอาถามบายุทธนะ
ครับ
ถ้าลูกไปซื้อต้นนี้กับต้นนี้ต้นไหนคะ
โอ้ยก็เอาต้นสีชมพูแล้วพี่
อ่ะถูกต้องเพราะต้นนี้ก็มีตำหนิด้วยถูกไหมอ่านั่นแหละค่ะ
อ๋อ
เหมือนกัน
นี่พี่น้องของคุณภาพนะครับไม่ดีพี่นุ้ยเขาก็ไม่เอาไปให้กับลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะไม่ให้ใช่ค่ะ
อันนี้ดอนน่าอ่ะมีอะไรต่อพี่ไปดูต่อเลย
ตอนหน้า อันนี้สียังไม่ออกเนาะ
เราจะดูครบไหมเนี่ยร้อยสายพันธุ์เนี่ยพี่นุ้ยนี่อะไรเนี่ยมันสีจืดๆนี่
ไม่ ไม่น่าจะ อันนี้มันไม่ได้สีจืดสียังไม่มาได้ไปเอาต้นสีมาแล้วมาให้ที่
เอาเหรอ อันนี้คือ
Sexy Pink ค่ะ
Sexy Pink
ใช่ค่ะ
เอาละพี่น้องทำไมถึงเขาถึงเรียกเขาว่า Sexy Pink
อันนี้ อันนี้คนที่เขาผลิตอะค่ะหมายถึงว่าคนที่เขาเพาะเมล็ดเอง หรือว่าเขาทำอันนี้ขึ้นมา
ครับ
เขาก็ตั้งชื่อของเขาโดยการเอาไปจดทะเบียนเอง
อื
อันนี้คือสีเขายังไม่มา
ม จุดเด่นของเขาคืออะไรพี่พี่นุ้ยตรงนี้เนี่ย
นี่ค่ะ เขาจะเป็นลูกบอลแบบนี้
อ๋อมาแล้วเนี่ยพี่น้องนี่มาดูจุดเด่นของต้นไม้แต่ละชนิดนะครับเดี๋ยวให้พี่นุ้ยอธิบายให้ฟัง
ต้นเนี้ยจะมีสีชมพูทั้งต้นเลย
ครับ ครับ
จะเป็นลูกบอลย้วย
โอ้โห
ชมพูทั้งทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลย
ครับ
แต่เป็นลูกบอลย้วยลงมาเป็นลูกกลมๆ
ครับ
สวยมาก แต่สีเขามาช้านิดนึง
อืม
จะมีหนามเล็กๆตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ แค่นั้น
ครับ
ต้นนี้ก็คือเป็นส่วนมากไม้สีจะทำง่าย
ครับ
กว่าไม้ด่าง
ครับ
อ่ะหนูอ่ะ ได้
โอ้ Sexy Pink ผ่านไปนะพี่น้องนะครับ
Sexy Pink ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Green Apple
Green Apple
ใช่ค่ะ
อ๋อดูลักษณะคล้ายๆเหมือนลูกแอปเปิลสีคล้ายๆสองสองแถวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ สองแถวเลยค่ะสีแดง
สองแถวเลย
Green Apple ทั้งสองแถวเลย
ครับจุดเด่นล่ะพี่นุ้ย
สีแดงค่ะ
แดงอมเขียว
มันจะแดงทั้งใบเลย แต่ว่าอันเนี้ยมันเอาที่มันมีแดงเลย
อ๋อนุ่นนุ่นนุ่นมองเห็นแล้ว
<laughs>
นั่นไง
อันนี้ละมั้ง นี่
อันนี้ก็แดงพี่นุ้ยอันนี้ก็แดง
เนี่ยค่ะ
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเราใบล่างเราก็จะมันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องดิดออก
ครับ
เนี่ยมันจะแดงทั้งใบทั้งหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยคือจะเป็นสีแดงนะคะ
ครับ
Green Apple
Green Apple
ใช่ค่ะ
อ่านะครับพี่น้อง โอ้แต่ละแต่ละสายพันธุ์เขาก็มีจุดเด่นของเขานะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้จะเป็นไม้พื้นฐานไม้ธรรมดาที่ทั่วไป
ครับ
ที่คนสวนส่วนใหญ่เขาก็จะมีกันนะนะคะ
ครับ แล้วอย่าง signature ในในสวนเราอะพี่
ที่ขายได้ดีๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ที่มีคนจองไว้สี่ร้อยห้าร้อยต้น
สี่ร้อยห้าร้อยต้น
อ่าใช่ค่ะ แต่ว่ายังผลิตให้เขาไม่ทันเลย
สี่ร้อยห้าร้อยต้นพี่นุ้ยพอจะบอกได้ไหมต้นละเท่าไหร่
ใช่ ถ้าเป็นต้นนั้นที่นุ้ยส่งเขาอยู่อะนะคะก็จะร้อยแปดสิบ
ครับ ร้อยแปดสิบ
ใช่
เอ้ยก็ถือว่าจับต้องได้นะพี่นุ้ยนะ
ใช่ค่ะ ได้ Broken Heart ให้ต้นหนึ่ง
อะไรนะพี่นุ้ยชื่ออะไรนะ
Broken Heart ค่ะ
Broken Heart นะ
อันนี้คือต้นที่อ่าให้นุ้ยให้บ่าวยุทธดูตั้งแต่ตอนแรกจำได้ไหม
เอ้าเหรอ
ใช่ที่อันนู้นอ่ะ
ครับผม
อันนี้คือหน่อมัน
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้ Pink on the inside
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจำกับบ่เบิร์ดเด้อ
<laughs>
นะครับ
อันนี้แหละค่ะ ที่เป็นต้นที่นุ้ยขายได้ดี
อ๋อนี่คือ signature นะพี่น้องนี่
อ่ะ
ทำไมถึงตลาดถึงต้องการพี่นุ้ยเพราะอะไร
สวยไหมล่ะคะ
สวยนะ
<laughs> สวยไหมล่ะคะ
คือลายเขามัน
ใช่ สวย ฟอร์มเขาสวย เห็นไหมคะฟอร์ม
เออฟอร์มเขาสวยมากเลย
ฟอร์มสวย
อันนี้เขาเรียกว่าฟอร์มสวยใช่ไหมพี่นุ้ย
ฟอร์มสวยค่ะ ฟอร์มสวย ลายสวยสีสวย
ครับ ฟอร์มสวยเนี่ยบางทีพี่น้องอาจจะยังไม่เข้าใจศัพท์ อ่าสับปะรดสีมันเป็นยังไงพี่ครับว่าทรงฟอร์มสวยนี่
ทรงของเขา เห็นไหมคะเป็นชั้น
ครับ
เห็นไหม
อืม
ชั้น สวยเลย
ครับ
แล้วก็กลม กลมไหมคะ
กลม อ๋อ ครับ
เนี่ย แล้วก็ลายเขาก็เด่น
ครับผม
เอาไปวางกับต้นไหนก็เด่น
ก็เด่น
อ่าใช่
อืม
เด่น มันจะเด่นกว่าสีที่เป็นสีชมพู สีชมพูอย่างเดียวมันต้องอยู่รวมกันหลายๆสีถึงจะสวยถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อันนี้อยู่ต้นเดียวก็สวย
อ๋อ
อ่า เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า ได้เก็บ
อันนี้พอเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไม่พอค่ะ ตอนนี้ลูกค้าทวงยิกยิกยิก
อ๋อ <laughs> ส่วนมากลูกค้าเนี่ยจะเป็น ในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่
ของถ้าเป็นสวนนุ้ยนะคะจะเป็นในประเทศแค่ในประเทศก็ผลิตไม่ทันแล้ว
ครับ ในประเทศ อื
ไม่ทันจริง
ม ที่เรามองมองเห็นอยู่นี่นะไม่ทันใช่ไหม
ๆ ไม่ทันค่ะ เห็นมีเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อ
อุ้ยโกหกหรือเปล่าว่าไม่พอขาย
ครับ ครับ
ทำไมมีเยอะขนาดนี้ไม่พอขายจริงๆหรอ
นั่นน่ะสิ
จริงค่ะ
ก็ยังมีความสงสัยอยู่นะ
โตไม่ทันไม่พอขาย ไม่พอขายจริงๆค่ะ
ไม่พอขายจริงๆอ๋อ
ไม่พอขาย เพราะว่าเวลามันมาไปปุ๊บ ลูกค้าเอาปุ๊บ มันไปเป็นโต๊ะเลยอ่ะหายเป็นโต๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นี่ก็
อืม
ไม่พอขาย ขายไปเยอะแล้ว แต่ก็ไม่พออยู่ดี
ครับ
ผลิตไม่ทันอยู่ดี แล้วก
อ๋อ็
อันไหนอีกดีล่ะ ก็แต่
อันนี้ก็สวยนะพี่นุ้ย อันนี้ก็เป็นเขียวเขียวขาวเขียวขาว
เขียวขาวอันนี้ก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะ
ครับ
ที่ ขายได้ ดีเลยแหละ อันนี้ยังเป็นสาวๆอยู่ค่ะ
อืม ครับ
ยังไม่เต็มฟอร์ม เพราะเต็มฟอร์มไม่เคยถึง
ครับ
ไปก่อน
ไปก่อน
ใช่ค่ะ ไปก่อน
อืม
ขนาดเนี้ยก็มีคนจองเอาไว้หมดแล้วเหมือนกัน
ครับผม
ก็ทำไม่ทันถามว่าจองหมดแล้วทำไมคุณไม่ทำไม่ทำบางทีมันโตไม่ทันไม้มันก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะ
อ๋อ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วงหนึ่งปีแรกสองปีแรกคุณต้องยืนระยะให้ได้
ครับ
ถ้าคุณยืนระยะได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจนถึงยี่สิบปีคุณเก็บผลผลิตกินอย่างเดียว
ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม นี่พี่น้อง ที่เรามองเห็นอยู่นี่คือมี จับจองไว้
ใช่ค่ะซะส่วนใหญ่แล้วจะมีคนใช่ค่ะซะส่วนใหญ่จะมีคนจองไว้เกือบหมดแล้ว
สัดส่วนใหญ่แล้วใช่ไหม นะฮะ ขวาอันนี้ซ้ายมือพี่นุ้ยนะ
ใช่
ขวามืออีกพี่น้องดู
<laughs>
นี่ โอ้โห
อันนี้จะฝังก็จะเป็นหน่อที่กำลังโตขึ้นมา
ครับ